อยู่ดิตรงนี้
เร็วผมเร็ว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 อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่ใช่
กูเมาเมาเมา
อยู่นี่
เมาแล้วกูเมา
อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมาอยู่เมาอยู่
บอกให้เดินมา
มาแล้ว
ไปแล้วหนู
อี
บอกว่าให้เดินตามมา
มาแล้วไอ้สัตว์เข้าแล้วเนี่ย เข้าแล้ว
ต้องรีบเข้า
ไม่รู้เรื่อง
ได้แล้วได้แล้ว
เอา อาจจะเอ้ย
หาย
เกมเริ่มยัง
ใช่
เข้าไม่ทันออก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 กดตรงนี้ กดตรงนี้
โอเค ผมออกดี
มาเร็ว อยู่ไหนโอ้โหดิ่ง ที่เดิมที่เดิมมาเร็วมาเร็วยืนรออยู่
กดอีก ประเด็นน่ะ
ก้าวหางมา
กูอยู่นี่
เดินมาเลยมาเร็วมาเร็ว
อยู่นี่บักคำ
เดินมาเร็วเร็วเร็วพี่เจอแล้วเข้ามาเลยเข้าเซิร์ฟเลย
ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าใช่ไหม
เข้าทัน
เขาทันไหมนะ เอา
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฆ่าตัวตายแป๊บ
โอโต้ โอโต้ ออกมาได้เออ
หนึ่ง ศูนย์ เอาเลยครับ
อีเวน อยากฆ่าสู้กันด้วยกันเลย ไม่อยากให้ไปฆ่า
พี่
อีเวนเวนเวน
พี่มากลางแล้ว
เวนเวนเวน
ถ้าน้องตายน้องอย่าเพิ่งออกนะ ชนะ
ขอฆ่ามันก่อน จะฆ่ามันอยู่นี่ อุ้ยแหลกเว้ย
ห้าสี่
แหลกเว้ย
สาม
โอ้ตายแล้ว
ดู
แล้วโดนออกมาเลย
บินดูพี่ดิ
ไม่ทันแล้ว โดนออกมาแล้ว
โอ้ไม่นะ
พี่บุ้มแค่ต้องตายอย่างเดียว โอโต้
โอ้ชิบหาย
ถ้าพี่อยากเจอผมพี่มัวต้องตายอย่างเดียว
ก็ไม่เอาเจอ
แต่ตัวพี่ทำไมไม่เอาอะไรมาเลยวะ
ว่ากูก็ใช้หมดไม่ได้ครับพี่อะไร ไม่ใช่อะไร
พี่บุ๊คก็ไม่ได้เจอแล้ว ไหนวะพี่ภูไม่ยอมตายจะมาเจอกับผมไม่ได้
อ้าว จะอึ
ต้องตายอย่างเดียว โอเค
เอา
เอา ชิบหาย
พี่ตายไม่ได้ยกเว้นต้องถูกคนตีฆ่าตาย เป็น
หาคนก่อน
หาคนให้ฆ่าเอ๊ะใครอยากฆ่าละใครอยากฆ่ามั่ง เดี๋ยวหาบล็อก หาบล็อกไปหาคนตรงกลางแล้วก็ไปฆ่าตัวตายแป๊บ
ไม่มีใครมาเจอผม
เออถ้าโอโต้ไปเล่นเซิร์ฟอื่นก่อน
โอ้
พอพี่ตายเมื่อไหร่พี่จะส่งสัญญาณ นะ
โอโต้
ส่งอาจจะอี ไม่มีถ้าลงไปตายก็ไม่ได้ มีบล็อก
ไม่ทันเลย
นะมีคนตายแล้ว แสดงว่าต้องมีคนเทพอยู่ในนั้นแน่ๆเออใครอยากพูดกับเรานะ อ้าว
ชิบหาย
ชนะ ชนะมันเป็น